มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
คุณผู้ฟังครับรายการพระคัมภีร์ทางอากาศจัดขึ้นสำหรับพี่น้องคริสเตียนในการศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์และท่านที่สนใจได้รับหนังสือพระคริสตธรรมคัมภีร์ถ้าได้รับเล่มใหญ่นี้ก็หนานะแบ่งเป็นสองภาคพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ ก็เป็นการศึกษาแบบอธิบาย เรามาศึกษากันต่อครับพระธรรมโฮเชยา บทที่ 12 บทนี้ก็ได้พยากรณ์เกี่ยวกับการพิพากษาของพระเจ้าต่อประเทศอิสราเอลนะครับเป็นการลงโทษ ต่อจากบทที่ผ่านมาครับ โฮเชยาบทที่ 12 ข้อ 1 บอกว่า เอฟราฮิมเลี้ยงตนด้วยลมและตามหาลมตะวันออกอยู่วันยังค่ำ เขาทวีความมุสาและความรุนแรงเขาทำพันธสัญญากับอัสซีเรีย และขนเอาน้ำมันไปให้อียิปต์ เอฟราฮิมเลี้ยงตนด้วยลมและตามหาลมตะวันออกนี่ก็บอกถึง ลมตะวันออกซึ่งพัดมาเหนือทะเลทรายอาระเบียแล้วก็พัดผ่านแผ่นดินนั้น พระเจ้าตรัสว่าเราตั้งใจให้อัสซีเรียมาเหนือแผ่นดินนี้เหมือนกับลมตะวันออก ข้อ 2 ถึงข้อ 4 บอกว่า พระเจ้าทรงมีคดีกับยูดาห์และจะลงโทษยาโคบตามการประพฤติของเขาและจะทรง ทดแทนเขาตามการกระทำของเขา ในครรภ์มารดาเขายึดส้นเท้าพี่ชายของเขาและเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็สู้กับพระเจ้า เขาสู้กับทูตสวรรค์และมีชัยเขาร้องไห้และขอความเมตตาเขาพบพระเจ้าที่เบธเอลและพระเจ้าตรัสสนทนากับเขาที่นั่น คนจำนวนไม่น้อยครับสงสัยว่าทำไมพระเจ้าจึงบอกในพระคำของพระองค์ว่ายาโคบจับส้นเท้าของพี่ชายคือเอสาว น่าสนใจครับที่การแพทย์และจิตวิทยาในสมัยนี้บอกว่า ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือช่วงที่อยู่เด็กเนี่ยอยู่ในท้อง เพราะว่าเมื่ออยู่ในท้องแม่ครับ มีการ ก่อตัวในด้านของอุปนิสัยแล้ว ยาโคบตอนที่อยู่ในท้องแม่เรียกว่ายาโคบน้อยก็แล้วกันครับ ก็เริ่มเปิดเผยบางอย่าง ให้เรารู้ครับคือยาโคบก็เปิดเผยให้เรารู้ว่า ท่านเนี่ย ต้องการสิทธิบุตรหัวปี แม้ว่าจะเป็นน้อง เอสาวเป็นพี่ครับต้องคลอดออกมาก่อนยาโคบต้องการจะเป็นบุตรหัวปี ตรงนี้ไม่ทราบว่าจะอธิบายอย่างไรนอกจากจะบอกว่า มันอยู่ในใจของยาโคบตั้งแต่แรกเริ่มนะอยู่ในท้องแล้ว ปล้ำสู้กันกับพี่ชายเมื่อเกิดมาและพระเจ้าต้องการปล้ำกับท่านภายหลังในชีวิตของท่านนะครับ ที่ เปนีเอลเพื่อทำให้ยาโคบเนี่ยยอมจำนนเพื่อพระเจ้าจะอวยพรยาโคบได้ท่านได้ชนะทูตสวรรค์ ชนะได้อย่างไรครับท่านเป็นนักมวยปล้ำที่เก่งหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ครับ ยาโคบไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำ พระเจ้ากดท่านไว้กับพื้นแต่ที่ท่านชนะท่านชนะได้อย่างไร โดยการยอมแพ้ โดยการยอมแพ้ ตรงนี้เป็นบทเรียนนะครับคือเราสามารถต่อสู้กับพระเจ้าได้ตามที่เราต้องการแต่เราไม่มีทางชนะจนกว่าเราจะยอมต่อพระองค์ ข้อ 5 พระเจ้าแห่งพลโยธาพระเยโฮวาเป็นพระนามของพระองค์ ชื่อพระเยโฮวาเนี่ยเป็นพระนามที่พระเจ้าประทานให้แก่ประเทศอิสราเอลเพื่อเป็นอนุสรณ์ พระองค์ตรัสว่าเราจะรู้จักเราไม่ใช่เจ้าจะรู้จักเราโดยนามของเราเราคือเยโฮวาผู้ที่มีชีวิตอยู่เอง พระเจ้าผู้ทรงพระชน ด้วยเหตุนี้ครับคริสเตียนก็ไม่ต้องมีรูปปั้น หรือว่าเราไม่ต้องมีรูปปั้นเพื่อเตือนให้เราระลึกถึงพระเจ้า พระนามของพระองค์เองแสดงถึงพระลักษณะของพระองค์ข้อ 6 โดยพระอนุเคราะห์ของพระเจ้าเจ้าจงกลับมายึดความรักมั่นคงและความยุติธรรมไว้ให้มั่นและรอคอยพระเจ้าของเจ้าอยู่เสมอ คนเหล่านี้ต้องทำสิ่งที่พวกเขาสอน ในสมัยนี้ก็มี เสรีภาพนะครับที่จะทำอะไรก็ได้บางครั้งนี้ทำให้คนเรานี้เสื่อมลงไปครับเราต้องได้รับความรักมั่นคงและยุติธรรม สองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันครับมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ครับข้อ 7เขาเป็นพ่อค้าในมือของเขามีตราชูขี้ชอกเขารักที่จะบีบบังคับข้อนี้ก็บอกถึง ธุรกิจที่ไม่โปร่งใสครับ เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ยอมรับพูดง่ายๆโกง ข้อ 8 เอฟราฮิมได้กล่าวว่าแท้จริงข้าพเจ้าเป็นคนมั่งมีข้าพเจ้าหาทรัพย์เพื่อตนเองแต่ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเขาไม่พอที่จะลบล้างความผิดบาปที่เขาได้กระทำไว้แล้วนั้น ข้อนี้ก็บอกอย่างหนึ่งว่าเอฟราฮิมหรือว่าอิสราเอลทางอาณาจักรฝ่ายเหนือนะครับคิดว่าเขาสามารถซื้อความต้องการของเขาด้วยเงินเขาได้หาเงินด้วยวิธีที่ไม่สุจริต และเขาคิดว่าเนี่ยพระเจ้าจะอวยพรเขา ข้อ 9 เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าตั้งแต่ครั้งแผ่นดินอียิปต์เราจะกระทำให้เจ้าอาศัยอยู่ในเต็นท์อีกดังในสมัยที่มีเทศกาลเลี้ยง พระเจ้าตรัสกับอิสราเอลว่าเรายังไม่เสร็จสิ้นกับเจ้า เราจะไม่ละทิ้งเจ้าข้อ 11 มีความชั่วในกิเลอาดจริงเขาทั้งหลายก็เป็นอนิจจัง เขาเอาวัวผู้ถวายบูชาในกิเลอาด แท่นบูชาของเขาก็เหมือนกองหินก็จะเหมือนกองหินอยู่บนรอยไถในท้องนามีความชั่วในกิเลอาดจริง ที่สถานที่แห่งนี้เป็นที่ บาป แทนที่จะเป็นที่เยียวยารักษา ข้อ 14 เอฟราฮิมกระทำให้พระองค์โทมนัสอย่างขมขื่นดังนั้นพระเจ้าทรงปล่อยให้กรรมของการฆ่าคนติดอยู่กับเขาและทรงสนองเขาด้วยความอัปยศซึ่งให้เขาตกกับพระองค์ ดังนั้นพระเจ้าทรงปล่อยให้กรรมของการฆ่าคนติดอยู่กับเขา โลหิตของเขาจะตกอยู่บนหัวของเขาเองเขาทำผิดและสมควรจะได้รับโทษนั้น คือตายนะครับโลหิตได้ไหลออกมาอย่างมากความผิดของความบาปก็ยังอยู่กับเขา อิสราเอลได้ละทิ้งพระเจ้าดังนั้นพระองค์ก็ต้องพิพากษาพวกเขา ต่อไปเป็นโฮเชยาบทที่13นะครับอิสราเอลจะถูกพิพากษาในเวลานี้บทนี้เราเห็นการพิพากษาของพระเจ้าต่อประเทศอิสราเอล เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับข้อ1บอกว่าเมื่อเอฟราฮิมพูดด้วยตัวสั่นพระองค์ได้ทรงรับการยกย่องในอิสราเอลแต่เมื่อเอฟราฮิมได้กระทำผิดด้วยพระบาอัล เขาก็ตาย ข้อนี้บอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อเอฟราฮิม รับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์จะยกเขาขึ้นหรือว่ายกเขาขึ้น แต่เมื่อเขาเริ่มต้นนมัสการพระบาอัลเขาก็ตายผมได้เคยพูดนะครับเกี่ยวกับพิธีกรรมหรือการนมัสการพระบาอัลไปแล้วนะครับ ไม่เพียงแต่เอฟราฮิมตายและถูกขับออกจากแผ่นดินเท่านั้นแต่แผ่นดินก็ตายด้วย ครับแผ่นดินก็ตายในที่นี้คือมันไม่เจริญนะ ความพินาศของซามาเรียและเมืองอื่นๆในบริเวณนั้นครับทำให้เป็นที่ถูกทิ้งร้างมากมาย ทุกวันนี้ก็เป็นความจริงที่สำเร็จตามคำพยากรณ์ข้อ2เดี๋ยวนี้เขายิ่งทำบาปมากขึ้นและสร้างรูปหล่อไว้สำหรับตัวเป็นรูปเคารพที่สร้างด้วยเงินตามความคิดของเขาเองเป็นงานของช่างที่สร้างขึ้นทั้งนั้น เขากล่าวว่าจงถวายสัตวบูชาแด่สิ่งเหล่านี้ ดูเถิด มนุษย์จูบรูปวัว นี่เป็นรูปแบบของการนมัสการครับคนเหล่านี้ได้ขึ้นไปแล้วก็จูบรูปวัวทองคำเหล่านั้น มีหลายคนที่คิดว่าการจูบรูปปั้นใดหรือการจูบพื้นบริเวณใดนี่เป็นการนมัสการพระเจ้าครับ นี่ก็บอกเลวไหลที่สุดนะที่จะจูบอุโมงค์ฝังศพของพระคริสต์ และบอกว่านมัสการพระคริสต์นะครับ เรานมัสการพระเจ้า ด้วยการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตของเราครับ เรานมัสการพระเจ้าด้วยวิธีการทำธุรกิจของเราในการใช้ชีวิตสังคมของเราในการจัดบ้านเรือนของเรา และการใช้ชีวิตนอกโบสถ์ของเราในสายพระเนตรพระเจ้า ไม่มีความแตกต่างระหว่างในโบสถ์กับนอกโบสถ์ข้อ3ข้อ4เพราะฉะนั้นเขาจึงเหมือนหมอกในเวลาเช้าหรือเหมือนน้ำค้างที่หายไปตั้งแต่เช้าเหมือนแกลบที่ลมพัดไปจากลานนวดข้าวหรือเหมือนควันที่ออกมาจากช่องลม เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าตั้งแต่ครั้งแผ่นดินอียิปต์เจ้าทั้งหลายไม่รู้จักพระเจ้าอื่นนอกจากเรา ไม่มีผู้ช่วยอื่นใดนอกจากเราเราอาจจะสร้างแผนการสำหรับความรอด เอาไว้ครับแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระคริสต์ตรัสเอาไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ6เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราข้อ5ข้อ6เรานี่แหละที่คุ้นเคยกับเจ้าที่ในถิ่นทุรกันดารในแผ่นดินที่กันดารน้ำเมื่อเขาได้รับประทานเต็มคราบแล้วเขาก็อิ่มหนำและจิตใจของเขาก็พยองขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจึงลืมเราเสียพระเจ้าตรัสเราเป็นพระเจ้าของเจ้าผู้นำเจ้าเจ้าในที่นี้คือ คนยิวนะครับออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์เราจะไม่ทิ้งเจ้าแต่เราจะลงโทษเจ้า ข้อ7ข้อ8ดังนั้นเราจึงเป็นเหมือนสิงห์ต่อเขาเราจะซุ่มคอยอยู่ตามทางอย่างเสือดาวเราจะตะครุบเขาอย่างกับแม่หมีที่ถูกพรากลูกเราจะฉีกอกของเขาและจะกินเขาเสียที่นั่นอย่างสิงห์สัตว์ป่าทุ่งจะฉีกเขาตรงนี้ครับนึกถึงนิมิตของท่านดาเนียลในพระธรรมดาเนียลบทที่7บาบิโลน อาณาจักรบาบิโลนครับถูกเปรียบเป็นสิงห์ ประเทศกรีก จักรวรรดิกรีกนะครับภายใต้การนำของอเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นภาพของเสือดาว และอาณาจักรมีเดียเปอร์เซียเนี่ยเป็นภาพของหมี ที่นี่ก็ ในที่นี้ก็มีนะครับใน การพยากรณ์ของโฮเชยาพระเจ้าตรัสว่าในอนาคตพระองค์จะต่อสู้พวกเขาเหมือนสิงห์เสือดาว และในอนาคตอันใกล้พระองค์จะเสด็จมาเหมือนหมีหมายถึงมีเดียเปอร์เซียซึ่งใน ระยะแรกนั้นครับมีเดียเปอร์เซียนี่อยู่ภายใต้การปกครองของอัสซีเรียตอนหลังนี้ก็เป็นมหาอำนาจแทนอัสซีเรีย พระเจ้าตรัสว่า เราจะพบกับพวกเขาเหมือนกับหมีที่ถูกพรากลูก ไม่มีอะไรที่ดุร้ายกว่าแม่หมีที่ถูก ขโมยลูกไป หมีก็ร้ายนะครับ แล้วแม่หมีที่ลูกถูกขโมยไปนี่ยิ่งร้ายครับพระเจ้าเป็นภาพเปรียบเทียบความทารุณของอัสซีเรียได้อย่างดีครับ ข้อ9โอ้อิสราเอลเอ๋ยเราจะทำลายเจ้าใครเล่าจะช่วยเจ้าได้นี่ก็เป็น เรื่องปกตินะครับ คนเรามักจะ โทษนั่นโทษนี่ โดยเฉพาะโทษพระเจ้าสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อรู้สึกอย่างนั้นครับนี่คือข้อที่ควรจะอ่าน เราต้องรับผิดชอบต่อสภาพของเรา เราสามารถรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าแต่พระองค์ ก็ต้องทำในสิ่งที่พระองค์ควรทำนะ แต่เราต้องรับสภาพ คือ ใช้คำว่า รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ ข้อ10ข้อ11เดี๋ยวนี้กษัตริย์ของเจ้าอยู่ที่ไหนที่จะช่วยเจ้าในเมืองทั้งหลายของเจ้าและผู้ปกครองของเจ้าอยู่ที่ไหน คือพวกเหล่านั้นที่เจ้าได้กล่าวเรื่องเขาว่าขอตั้งกษัตริย์และเจ้านายไว้ให้แก่ข้าพเจ้า เพราะความกริ้วของเราเราจึงให้เจ้ามีกษัตริย์และเพราะความโกรธของเราเราจึงเอากษัตริย์นั้นไปเสียเพราะความกริ้วของเราเราจึงให้เจ้ามีกษัตริย์ เมื่อประเทศอิสราเอลขอกษัตริย์ พระองค์ก็ประทานกษัตริย์ซาอูลแก่พวกเขา และเพราะความโกรธของเราเราจึงเอากษัตริย์นั้นไปเสีย พระองค์ก็เอากษัตริย์องค์สุดท้ายไปจากอาณาจักรเหนือและจากอาณาจักรใต้ พระองค์ทำอย่างนั้นด้วยพระพิโรธของพระองค์ การพิพากษานะครับเป็นการพิพากษาของพระองค์ในตอนแรกและ ในตอนสุดท้ายด้วยครับ ข้อ16ซามาเรียจะรับโทษความผิดของตนเพราะได้กบฏต่อพระเจ้าของเขาเขาทั้งหลายจะล้มลงด้วยดาบลูกอ่อนของเขาจะถูกฟาดลงอย่างยับเยินและหญิงมีครรภ์จะถูกผ่าท้อง ซามาเรียจะรับโทษนะครับทุกวันนี้ครับเมืองหรือว่าซามาเรียเนี่ยเป็นสถานที่ร้างเปล่านะครับจะบอกแบบเข้าใจง่ายๆคือเป็นสถานที่สำเร็จตามคำพยากรณ์หรือว่าพระเจ้าสาปแช่งแล้วนะมันก็ร้างเปล่า บทสุดท้ายครับโฮเชยาบทที่14อิสราเอลจะรอดในอนาคต บทนี้ก็เป็นบทที่ยอดเยี่ยมครับเพราะว่าบอกถึง ความรอดในอนาคตของประเทศอิสราเอล บทที่14ข้อ1บอกว่าโอ้อิสราเอลเอ๋ยจงกลับมาหาพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า เจ้าสะดุดก็เพราะความผิดบาปของเจ้า พระเจ้าก็บอกกับประชาชนอิสราเอลว่าพวกเขานี้จะตกเป็นเชลยที่เป็นเชลยนี้เพราะว่าความบาปของพวกเขานั่นเอง ข้อ3อัสซีเรียจะไม่ช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหมดจะไม่ขี่ม้า ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่กล่าวต่อไปว่าพระเจ้าของเราทั้งหลายแก่สิ่งที่มือของข้าพระองค์ได้สร้างขึ้น เพราะว่าในพระองค์ลูกกำพร้าพบพระกรุณาคุณ นึกภาพนะครับ เราทำอะไรขึ้นมาด้วยมือของเรา แล้วเราก็ก้มลงกราบสิ่งเหล่านั้น มองให้กว้างกว่านั้นหลายคนนี่กราบ นมัสการความสามารถของเขานะครับ พวกเขานมัสการสมองที่ล้ำเลิศสติปัญญาที่สูงส่งนมัสการในสิ่งที่เขาทำและทำได้ มองในมุมกว้างครับ ข้อ4ถึงข้อ7ครับบอกว่าเราจะช่วยรักษาเขาให้หายจากการกลับสัตย์ของเขาเราจะรักเขาทั้งหลายด้วย เต็มใจเพราะว่าความกริ้วของเราหันไปจากเขาแล้ว เราจะเป็นเหมือนน้ำค้างแก่อิสราเอลเขาจะเบิกบานด้วยอย่างดอกพลับพลึงเขาจะหยั่งรากเหมือนเลบานอน กิ่งก้านของเขาจะขยายออกเขาจะงามเหมือนมะกอกเทศและจะมีกลิ่นหอมเหมือนเลบานอนเขาทั้งหลายจะกลับมาอยู่ใต้ร่มเงาของเราเขาจะเจริญขึ้นเหมือนอุทยาน จะออกดอกเหมือนเถาองุ่นและจะมีกลิ่นเหมือนเหล้าองุ่นแห่งเลบานอน เราจะช่วยรักษาเขาให้หายจากการกลับสัตย์ของเขาพระเจ้าตรัสว่าประชาชนได้หลงไปจากเราแต่เราจะรักษาพวกเขาเราจะรักเขา เพราะความกริ้วของเราได้หันไปจากพวกเขาแล้ว เรียกว่าลงโทษไปแล้วนะ เรากลับเนื้อกลับตัวครับสองข้อสุดท้ายข้อ8ข้อ9เอฟราฮิมต้องเกี่ยวข้องอะไรกับรูปเคารพต่อไป เราเองเป็นผู้ตอบและดูแลเขาเราเป็นเหมือนต้นสนสามใบเขียวสดและผลของเจ้าก็ได้มาจากเรา ผู้ใดที่ฉลาดก็ให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้เถิดผู้ใดที่ช่างสังเกตก็ให้เขารู้เพราะว่าพระมันคาของพระเจ้าก็เที่ยงตรง ผู้ชอบธรรมทั้งหลายก็เดินในทางนี้แต่ผู้ทรยศก็สะดุดอยู่ในทางนี้ ข้อ8นี้เป็นข้อที่ สุดยอดอีกข้อหนึ่งในพระคัมภีร์ครับเป็นเพลงแห่งชัยชนะ เอฟราฮิมจะกล่าวว่านะครับเขาแสดงถึงอนาคต พระเจ้าจะมีชัยนะครับความรักจะชนะความเกลียด ความดีชนะความชั่วครับ พระเจ้าได้ตรัสกับเอฟราฮิมว่าโอ้เอฟราฮิมเราจะทิ้งเจ้าได้อย่างไร เอฟราฮิมปล่อยเขาแต่ลำพังเพราะว่าเขาได้หันไปหารูปเคารพตอนนี้พระเจ้าตรัสแต่มีวันหนึ่งเมื่อเอฟราฮิมจะเห็นว่าเขาได้ทำผิดพลาดอย่างมากและหันกลับมาหาเราเขาจะพูดว่าข้าพเจ้าไม่ยุ่งกับรูปเคารพอีก คุณผู้ฟังครับท่ามกลางเรื่องน่าเศร้าเสียใจเกี่ยวกับศีลธรรมที่ตกต่ำลงภาษาคริสเตียนเรียกว่าความบาปนะครับ ที่เกิดขึ้นใน สังคมทุกวันนี้ครับสุดท้ายครับ จบลงด้วยโฮเชยาเนี่ยจะมองเห็นว่าพระเจ้าจะมีชัยในที่สุดคือ ความดีจะมีชัยธรรมะจะชนะอาธรรมในที่สุดนะครับ พระธรรมโฮเชยาเป็นพระธรรมที่ เกิดขึ้นเมื่อ 2,700 ปีครับเป็นของผู้พยากรณ์ชื่อว่าโฮเชยา อยู่ใน อิสราเอลซึ่งตอนนั้นครับประเทศอิสราเอลก็แบ่งเป็น2อาณาจักรอิสราเอลคืออาณาจักรฝ่ายเหนือทางใต้เรียกว่ายูดาห์ครับ ท่านโฮเชยาก็ เป็นผู้พยากรณ์อยู่ในอาณาจักรฝ่ายเหนือครับ เบื้องหลังการพยากรณ์ของโฮเชยาเป็นเรื่องเศร้าในครอบครัวที่แตกแยก คือภรรยาของท่านก็เจ้าชู้นะฮะมีลูกกันหลายคนก็ไม่พอใจ หนีไปเป็นโสเภณีท่านก็ตามกลับมาครับกลับมาอีกก็หนีไปเป็นโสเภณี ชีวิตครอบครัวที่ขมขื่นมากนะครับ แล้วความรู้สึกขมขื่นเนี่ยท่านก็เปรียบเหมือนกับพระเจ้ารู้สึกเจ็บปวดเมื่อประชาชนอิสราเอลเนี่ย หันกลับนะครับจากพระเจ้าไปหาสิ่งที่มัน ทำให้ตกต่ำลง และก็เรียกร้องให้กลับมา สู่พระเจ้ามีมาตรฐาน ทางด้านศีลธรรมที่สูงขึ้นและประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรือง ในขณะเดียวก็เป็นบทเรียนสำหรับ คริสเตียนและท่านที่สนใจทั่วไปนะครับที่จะศึกษาแล้วก็มาประยุกต์ใช้ครับ สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
อาจจะมีสักคราว ที่เธอเองไม่มีแม้ใครสักคน ไม่มีใครมาเข้าใจเธอ หากมีใครสักคน ที่ให้ความสำคัญและคอยเข้าใจ อยู่ตรงนั้นเมื่อเธอต้องการ พระเยซูเป็นเพื่อนที่ดีเสมอ ทำเพื่อเธอทุกอย่าง เพื่อให้เธอสุขใจ พระเยซูจะเป็นเพื่อนเธอ อยู่กับเธอในยามทุกข์ใจ ขอเพียงเธอจะยอมไว้ใจในทางพระองค์ พระเยซูจะเป็นเพื่อนเธอ อยู่กับเธอไม่ทอดทิ้งไป ขอเพียงเธอจะเปิดหัวใจให้กับพระองค์ เขามีใจเธ อาจจะมีสักคราว ที่เธอเองไม่มีแม้ใครสักคน ไม่มีใครมาเข้าใจเธอ หากมีใครสักคน ที่ให้ความสำคัญและคอยเข้าใจ อยู่ตรงนั้นเมื่อเธอต้องการ พระเยซูเป็นเพื่อนที่ดีเสมอ ทำเพื่อเธอทุกอย่าง เพื่อให้เธอสุขใจพระเยซูจะเป็นเพื่อนเธออยู่กับเธอในยามทุกข์ใจ ขอเพียงเธอจะยอมไว้ใจในทางพระองค์ พระเยซูจะเป็นเพื่อนเธออยู่กับเธอไม่ทอดทิ้งไป ขอเพียงเธอจะเปิดหัวใจให้กับพระองค์ เขาในใจเธอ พระเยซูจะเป็นเพื่อนเธออยู่กับเธอไม่ทอดทิ้งไป ขอเพียงเธอจะเปิดหัวใจให้กับพระองค์ เขาในใจเธอ